มันคืออะไรครู
ฮะ
นี่ไงที่ปัก
อ๋อต้องอ๋อต้องใช้เท้า
มันคือที่ปักซอกูนะ เออ
เกี่ยว
มา ไอ้นี่อะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
กระปังหากล้องยาสูบ
โอ
โอ้โห
กู้เลิกแล้วกูมาทำสี
เลิกแล้ว
เออ
เลิกแล้วยังไม่ทิ้งนะครูได้ประโยชน์
กูยังโอ้ได้ประโยชน์
ไอเชือกนี่มันยืดหยุ่นได้ป่ะหรือว่ามีระยะพอดี
เราผูกไว้นะ
เออ
เล็งเราให้ดีไง
เล็งอะไรดี ไม่งั้นไม่ไหวอ่ะไปทางไหนที่ไปเจาะรู
ใช่หาที่ปักอยู่
ชาวบ้านเขา
ครับ
นะนะ
หรือจะเอาอย่างครูเทวาก็ยาก
ผมเห็นเคยมีใครเขาใช้หนังยาวๆอย่างนี้
น้าเหลิมน้าเหลิมเป็น
ไม่ได้อะ
ใช่ป่ะครูเหลิม
ไอ้นั่นไอ อะไรไอ้ยางรถยนต์
อืม
เขาใช้ ม้วนไปยางรถยนต์แต่แล้วก็ไป
นี่อย่างงี้ดี
แต่นี้มันสวยกว่ามันไม่
เออ
อยู่ไหม
แต่อยู่อย่างนี้ไปไหนไม่รอด
ครูเทวาต้องมีพรหมเว้ยไม่มีพรหมแกไม่สี เพราะพรหมมันปักอยู่
ผมปักอยู่
ไม่ใช่
ต้องเทียบไหมหรือเอาตามหู
อันนี้ ครูเทพมาแล้ว
เอาเทียบมาแล้ว อ่า น้องปันน้องปัน sound engineer ใหม่ครับ ปัน ปันโทรมนาจัดยังไง
เดี๋ยวตีให้ฟัง
แล้วชิงอ่ะ
อยู่นี่ครับฝั่ง
โอ้โห
ต้องแยกไอ้นี่
ใช่ก็ถึงว่าเองคนชิงไปไหนเขานึกว่าเองเป็นคนอัด
ครูต่อเพลงนี้จากใครครับ
จากพญาภูมิเสวินฮะ
ตอนนั้นครูอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักประมาณเท่าไหร่ ประมาณสัก20 กว่า นานแล้ว อ้าว
โอ้
เออแล้วครับ
โห บินแบบเกิน
บิน
เดี๋ยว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 ครูฟัง
บินนะ
ลองฟังดูนิดนึง
เป็นยังไงครับ เย่ เยี่ยมเยี่ยม
พอเป็นเสียงนะ
ฮะ
<laughs>
ครูศรี ขับไม้มาดอกเปล่าๆไม่มีกลองไม่มีฉิ่งหน่อยได้ไหมครับ
เพียวๆอ่า เพียวๆอะครับ
เอาอีกแล้ว
เพียว
เออเออ
รายการแถมเหรอ
ๆแถมครับแถม
แถมเอาแบบไม่มีกลองไม่มีฉิ่ง สามสาย